สบายดีและสวัสดี FC ทุกคน พ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาพ้อกับข้อย Khoey Pakton คือเก่าพี่น้อง มาหาอยู่หากินนะ บ่อนที่ข้อยเคยมาตลอด แต่ว่าข้อยบ่ได้มายิงกระฮอก ข้อยจะมายิงไก่นะ ป่านี่นะ ยามเดือน 10 เนาะ ยามเดือน 10 เดือน 10 ปลายๆ นะ ก็สิมีคนมาเต็มเบิดเลยนะ คือเขาเจ้ามาหาเลาะยิงไก่ขัวพี่น้อง ไก่ป่านะ แต่ว่ามื้อนี้ข้อยสิพาเข้าไปในพุ้นนะ เนี่ย บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ 8 โมงปลายแล้วนะ 8 โมงปลายแล้ว ไปหากันมาเด้ 2 ปีแล้วเนี่ย ข้อยบ่เห็นไก่ขัวอยู่นี่เนาะ สองโต ข้อยหันไปเข้าไปพุ้นเนาะ เข้าไปได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่นั่น ออกมา มันมาอยู่นี่มันบินขึ้น โอ้ย เอาก็บ่ทัน ตื่นมันซ้ำ เอาไปพุ้นละพี่น้อง ทางไป ไปเบิ่งว่ามันสิเห็นหยังบ่เนาะ หมานก็ไคพี่น้อง มาสวยแล้วล่ะ บรรยากาศพี่น้อง ยามเช้าๆ เป็นประมาณนี้นะ โอ้ย เมื่อย เมื่อยแล้วพี่น้อง ย่างขึ้นโนนนิดหน่อยหนึ่ง เมื่อยแล้ว ป่ายังอยู่มาไกลๆ นะ โอ้โห สิหมานหยังบ่ได้เนี่ย มาสวยแล้ว โอ้ย มันมากเลย เป็นตาแซ่บแท้ แดงอ่องตองเลย สุกหมดคักแท้ โอ้ อ๋อ ตัว ปานผักเล็บ ปานหมากเล็บแงวโลด ไป เข้าไปในพี่น้อง อันนี้ตั้งไกลนะ เคยได้กระฮอกอยู่แถวนี้นะ เคยยิงไก่อยู่นี่นะ สองตัวบ่ถืก ขนาดนี้ ยิงอยู่ไกล มาสวยละ สิเห็นหยังอยู่บ่เนาะนี่เนาะ เคยยิงกระฮอกอยู่นี่นะ เคยยิงอยู่ต้นนี้นะ ยามเช้าๆ นะ เคยยิงอะ บ่มีหยังแล้วอันนี้ ธรรมดาแล่นขึ้นแล่นลงนะ เคยได้ดุนะ โอ้ ตัวนี้ มาสวยโพด บ่เห็นมัน นี่ต้นเนี่ย มันมาขึ้นต้นนี้นะ ปาด ดูทาง หกขนาดเลยหนทางนี่ ย่างอีกตั้งไกลเลยนี่ หนทางหกแฮะ เขาเจ้าไปตัดป่าหน่อย มีคนย่างมาเสยได้เนี่ย หกอันนี้ก็ยังมีคนเข้าก่อนเฮาอีกนะ มันมักมีกระฮอกอยู่นี่นะ ต้นนี้ สิเจอกระฮอกบ่ ข้อยมักเจออยู่นี่เรื่อยๆ นะ ฮะ ตัวอีหยังแล่นไวแท้ นี่ มันมักอยู่นี่เนาะ แต่ปีนี้มิดจัดเลยปีนี้ มักเจออยู่นี่แหละพี่น้อง ต้นนี้นะ มันมักอยู่ต้นนี้นะ แต่มื้อนี้บ่เห็นเลย มีคนมาเอาไปเบิดแล้ว โอ้ เห็นฮังมัน ฮังใหม่ๆ อยู่นะ ฮังกระฮอกใหม่ๆ อยู่เด้เนี่ย แสดงว่ามันมีอยู่ มันมีกระฮอกอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีคนเอาไปแล้วบ่ เข้าไปเบิ่งในพี่น้อง นกใหญ่ คือสิเป็นตัวใหญ่เลย ป่าฮก ที่ข้างเป็นมุ่นป่าน้ำนะ เลาะเบิ่งต้นไม้แถวนี้นะ แต่สิย่างขึ้นเทิง มันไก่จักตัวเนี่ยเนาะ มาฮอดตีนป่าแล้วพี่น้อง บ่อนนี้เขาเอิ้นป่านกอินทรี เสียงนกอินทรีฮ้อง ว่าติ ว่าติ มันกินกระฮอกไปเบิดแล้วแถวนี้ เอาไปเบิ่งข้างในพี่น้อง ก็เคยหลายได้อยู่นี่ เมื่อก่อนเนาะ เมื่อหลายสิบปีก่อนนะ คนมาตลอด กระฮอกอยู่ดอนนี่หลายหลาย ปี 2015 นี่ เขามายัง 10 ปีแล้ว 10 ปีแล้วหาก็ได้เข้ามาพี่น้อง มิดเลย ป้า เสียงนกอินทรีพี่น้องเอ้ย สงสัยมันกินกระฮอกไปเบิดแล้วล่ะ จะไปนั่งอยู่ไสดี เลาะบ่อนนั่งก่อนพี่น้อง โอ้ ต้นไม้เขาก็ตัดเบิด เข้าไปจังใดล่ะ คือว่าฮกแท้ โอ้ เขาตัดต้นไม้เบิดอันนี้ เหลือแต่โต ข้อยบ่ได้เข้ามานี่โดนเนาะ เหลือแต่โต มันสิมีอิหยังอยู่บ่ซั่นนะ มันสิเห็นหยังอยู่เลยนี่ ต้นบักไม้เขาตัดเบิด มีแต่เสียงกระเล่นละฮ้องว่า โอ้ย เอาขึ้นไปนั่งอยู่เทิง แม่นกระเล่นเนาะ กินแถวนี้ สิแม่นกระเล่นกิน บ่ฮู้สิเห็นหยังอยู่วันนี้พี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งนำกัน ขึ้นไปจอบแถวนั้น มันก็หกแหละ บ่ได้มานี่ 10 ปี เป็นแนวใหม่เลย แขนจนแหงนก่อนคอตั้ง ก็ยังบ่เห็นกระฮอก เสียงกระฮอกดัง กระฮอกมันฮ้องพี่น้อง กระฮอกมันท้วงแนวนี้ ทางเทิง ทางเทิง มีกระฮอกอยู่ เดี๋ยวเข้าไป ฮอยฟานพี่น้อง ฮอยฟาน มันท้วงหยังกระฮอก สิไปนั่งอยู่เทิงนี่ ขึ้นไปนั่งจอบอยู่เทิงนี้พี่น้อง จักชั่วโมงหนึ่ง ขึ้นโนน โนนสูง โอ้โห ฮ้องอยู่ทางนี้ มันฮ้องอยู่ทางนี้นะ อยู่ไสล่ะ ปีนภูพี่น้อง ปีนภู สร้างด้านนี้เลย ทางสันนี่เลย เยอะอยู่เนี่ย แม่นไผวะ มันจูดกระบอกอยู่แถวนี้ แม่นหยังมา โตกะเล็นมา โตกะเล็น ได้โตกะเล็นแน่นอน โตกะเล็นน้อย อันมา มาอยู่นะ ขอนไม้เนี่ย เอานะ นี่ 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 ยังบ่เห็นอีหยังเลยพี่น้อง จักสิไปเข้าดอนใดนะนี่ 9 โมงแล้ว เสียงหมากไม้หล่น เสียงหมากไม้หล่น ลงแล้วพี่น้อง นั่ง 2 ชั่วโมง ยังบ่เห็นกระฮอกจักตัว ฟานก็บ่เห็น กระฮอกก็บ่เห็นจักอยู่ไส ไปละ ไปบ่อนใหม่ละ บ่หมานนะพี่น้อง อยู่นี่ จะออกแล้วพี่น้อง ดอนนี้บ่มีกระฮอกจักโต ตัวนกอินทรีกินเบิด พุ้น ฟังเสียงมันฮ้องแหม นกอินทรีน่ะ มันกินเบิดละ บ่มีกระฮอกดอนนี้พี่น้อง ข้อยเห็นทางเทิง เห็นฮอดขี้นกอินทรี แล้วก็เห็นปีกมันอยู่เทิงนั่น ฟังเสียงมันฮ้องนะ เอา บายบายพี่น้อง ขอบอกขอบใจเด้อที่รับชมคลิปข้อยจนจบ ขอบคุณหลายๆ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ให้แด่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากิน ก็บ่หมานดอกพี่น้อง ก็ตามมาเบิ่งธรรมชาติ ดอนนี้ 10 ปีบ่ได้เข้าพี่น้อง มาเข้าแล้วก็บ่มีหยังเลย ได้ฟังแต่เสียงนกอินทรีพี่น้อง มันกินไปเบิดละ เอา นี่ละ ทางไปกลับบ้านแล้วพี่น้อง ตอนนี้นะ เอา ออกละ ออกละพี่น้อง ออกได้แล้ววะ แปะเด้อเตอะ ออกแล้วพี่น้องเอ้ย